มาดู BM รุ่นนี้ สีนี่แบบ สวยอะ สีฟ้าเขาเรียกสีฟ้าไหม รุ่นนี้4,090,000นะครับ ด้านในสุดหรูอลังการเลย เปิดได้ไหมเนี่ย โซนนี้มาดู BM กันนะครับ BM สุดหรูมากเลย
อันนี้265ป้ายแดง ไม่มีรถอันนี้มี
เนี่ยครับ คันนี้ น่าจะราคาคันนี้ราคา2
BMW Premium Selection นะครับ หรูมากเลยอะ
ก็ดาวได้15%ไป
อ๋อ 15%อันนี้ที่อยากได้รายละเอียดต้องติดต่อยังไงอะ
เดี๋ยวครับ
สวยงามมากเยี่ยมเลย เปิดเลยดิ โอ้ด้านในหรูมากนะครับ ไฮเทคด้วย สุดยอด สุดยอดอลังการ ลองสักคันไหมล่ะ 4,090,000